รู้ค่าโทรศัพท์มาที่บ้าน 3,000 กว่าแม่ด่าที่หายแล้วมึงโทรไปไหนวะเนี่ยแดนผจญภัยไดโนเสาร์สวนสยามที่กรุงเทพ
เออ
Wow!
หรือใครชอบสายธรรมะธรรมโมนี่ธรรมกายรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่เสื้อว่าธรรมกาย
มีเสื้อธรรมกายด้วย
อันนี้เสื้อสวนสยาม
ไม่รู้มันอยู่รอใครอาจจะอยู่รอพี่ก็ได้ตัวเนี้ย
อ
อันตรายทัวร์แต่ตัวนี้สภาพมือสองนี่แหละป้ายบินมี
ืม
เพราะ
เฟดๆหน่อย
ว่ามองมานานแล้ว
ใช่ดูจากนอกถุงก็รู้ว่าเฟด
นี่ชอบเสื้อ
นี่ถุงคุณนะนี่ถุงคุณ
นี่ชอบ
หน้าก็ครบ3 ปีแล้ว แต่ว่าตามจริงอ่ะอยู่ข้างหลังตรงนู้นมา
เนี่ยตัวจริงเนี่ยแฟนพันธุ์แท้เลยเนี่ย
ดูนี้ดิ เออ
แล้ว ชอบตรงหาของมาได้ด้วยนะ ง่ายเลยมึงอยู่แค่นี้เอง ทุกวันนี้บอกไม่เคยพูดนะ
ฮัลโหล
สวัสดี
เออหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมา3 วันปะ
เราต้องการภาพที่คมชัดและสวยขึ้นเราก็เลยไปซื้อโทรศัพท์ใหม่เพื่อมาถ่าย
อืม วันนี้อยู่ที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์นะทุกคน
โซนโกดัง3ห้อง5โซนโกดัง
เออเป็นโซนโกดังอะที่มันจะมีของ
อันนี้อยู่โซนโกดัง 3
โซนของวินเทจของเก่า
วินเทจของมือสองเยอะๆอะ
อันจะบอกว่ามาต่อเนื่องจากไอ้คลิปรถไฟรอบที่แล้วเพราะว่ามารอบที่แล้วมันปิดร้าน
ถึงร้านปิด
มืดตึบอันนี้ก็เลยมาใหม่ วันนี้จะมาถ่ายร้านเพื่อนนะครับเป็นของแบบวินเทจก็จะมีพวกเสื้อวงบ้างอ c เซสซอรี่แล้วก็แบรนด์เนมแบบวินเทจอ่ะแบบมันที่มันไม่มีแล้วอ่ะ
accessory
เดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวเจ้าของร้านก็แต่งตัวสีแบบเจ็บจี๊ดเลย
เดี๋ยวเราจะพาไปดู
ออกกล้องก็ต้องสีน่ารักหน่อย
นี่นะอันนี้หน้าร้าน โกดัง3ห้อง5นะทุกคน
โหตุ๊กตา
ฮิวโก้ สวัสดีครับ
อันนี้เจ้าของร้านนะพี่เป้
ดูได้เลย สวัสดีครับสวัสดีครับ ตามสบายเลยนะถ้าใครจะเข้ามา เนี่ยพาทัวร์รอบๆของมันก็หลากหลายแหละเอาจริงๆแล้ว จริงๆก็ไม่มีแนวทางนะ มันก็ดูแ
ใช่
ใช่รวมๆ
บบว่า ชอบอะไรหรือว่ารู้อะไร
นี่ ไอเนี้ยอยาก present เลยเคยเห็นกันเปล่าเด็กรุ่นใหม่นี่พี่โตมากับตัวนี้เลย
อ๋อฮิวโก้
หามาได้ยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวเราหยิบมาดูได้นะ เราหยิบมาดูได้
ไม่กล้าหยิบเลยกลัวแผงจะคว่ำลงมา
นี่เดี๋ยวเลื้อมาให้ดู
ชินจังให้เหมือนไอโม่เลย นี่ของเด็ดตัวนี้เลย
สภาพใช้งานจริงเลยเนี่ย
มันไม่ใช่สภาพใช้งานธรรมดาแต่มันคือตัวเดียวกับที่พี่ได้ตอนเด็กตัวนี้เลย
แต่ก่อนนี้ต้องโทรไปเล่นเกมนะ
ใช
เกมกดปุ่มกดตัว่เลข
นาทีละ9 บาทนะ
เดินอะไรเดินซ้ายเลข7เลขอะไรเดินซ้ายเลี้ยวขวากระโดด
พี่โทรไปด้วยวัยเด็กไม่รู้ค่าโทรศัพท์มาที่บ้าน
โอ้
3,000 กว่าแม่ด่าที่หายแล้วมึงโทรไปไหนวะเนี่ย
แต่ใครตามหาอยู่มาดูได้เลยนะ
เล่นเกมอย่างเดียวเลย
ดูได้นะเนี่ย
อันนี้คือที่เห็นในร้านคือขายทางร้าน
หายากหายาก
ข
นะ
หายาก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 
ายก็คือแบบ คือเก็บไปด้วยแหละเก็บไว้โชว์เก็บไว้แบบ
ใครแบบ อีอันนี้เหมือนออสโมเลยว่ะ
เนี่ย ออนโมนี่คือลูกเจ้าของช่อง
หายาก ใช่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 
<laughs> ลูกเจ้าของช่อง
ลูก
ไม่ใช่รู้เจ้าของช่องเลยต้องบอกว่ามันอะเจ้าของช่อง
อ๋อ
นี่เราสร้างไว้ให้ลูกเลยเนี่ย
ออนโมโปรดักชั่นเนี่ย
เออชื่อมันเลยเจ้าของช่อง นี่ก็ นี่ครบเจ็ดด้วยครบเจ็ดด้วยโอ้นี่คนแค่ทั้งเจ็ดเออดูตุ๊กตาผ้าก่อน
ครบเจ็ด ตัว ครบ7ตัว
ผ้า
พวกนี้ก็ตุ๊กตาทั่วไปครับ
นี่ ซิซิมิก็มี
กล้วยหอมจอมซน
เออเอามี B2 เว้ย B1 ไปไหนวะ
มีดึงหายไปอยู่พวกนี้ก็เป็นพวกแบบ มิกกี้เมาส์หน้ายางเก่าพวกหมีแบบ
นี่ก็มาอีกพวก
มีของแถมจากแมคโดนัลล์อ่ะ
เออ
อืม
นี่อันนี้แว่น
อันนี้จะมาเป็นส่วนของ accessory
โอ้นี่แว่นเยอะแว่นเยอะ
พวกนี้เป็นแบบว่ากรอบแว่นแบบกรอบแว่นวินเทจ คือแว่นมันมีเลนส์มาหมดนะแต่บางอันมันเป็นแบบยุคเก่าๆไม่รู้เขาเครียดอะไรกันสายตาเขาสร้างกันมากเลย หนาเตอะเลย
โอ้หมวก ขายดีนะ
ก็จะมีประมาณนี้เสื้อผ้าทั้งชายและหญิง
นี่ไงสมมติในของแบรนด์ก็จะมีแบรนด์เยอะ
เนี่ยพวกโอ๊กเล่หลุย เนี่ยอย่างพวกนี้ก็จะเป็นกระเป๋าหลุยเปียวเก่า
เฮ้ยหลุยสวยว่ะ
80 ปีอะไรพวกนี้อันนั้นหลุยลูกดกอะหลุยซ้องได้3ใบอะ
อืม
วันนี้ก็วอร์ด US เนี่ยเครื่องประดับพวกของชาแนลเก่าๆ
เดี๋ยวดูเครื่องประดับ
พวกชาแนลพวกแพนโดล่าพวกอะไรอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ย
ลูกค้าเข้านะลูกค้าเข้าอันนี้
นี่มาก็ตลกเลย
accessory นี่ใช้ได้ผู้หญิงก็ได้นะ
นี่มาก็ตลกเลย
ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดี
ฮะ ยี่หงอ๋อโม่งอะไรโอ้เอา
เดี๋ยวนี้คนเราแต่งตัวจัดนะดูได้จากพ่อค้า
โอ้โห
เรื่องอะไรครับมาทำงานครับ
อืม
คุณน้อยเขาก็เค
QP
ยขายของพวกนี้อยู่นะ ช่องออนโมเนี่ย
QP QP เออ QP
อ่าใช่
QP
มันเป็นตู้ตายนะ มายองเนส
เออ
อืม
ใช่
เขาเออใช่
อืม
ไหมตู้ตายมายองเนส
ใช่ใช่มายองเนส โอ้ QP ขายแพงแพงอยู่ขายได้แพงไง
ตู้ตามายองเนส
QP อ่ะ
นี่ก็จะประมาณนี้แล้วก็มีพวกเสื้อผ้าในเกงยีนพวกรีวายเปียวเก่าบิ๊กอีอะไรพวกนี้ก็มีพอให้เห็นอยู่นะ
นี่นอตเฟส
เนี่ยอย่างพวกนี้รุ่นเก่า
อืม
นี่พวก PG ด้วย
เนี่ยพวก201เนี่ยพวกบิ๊กอีพวก อะไรพวกนี้ ส่วนโซนเนี่ยก็จะเป็นแบบออกแนวเรียกว่าอะไรนะ
รองเท้า
แนว gentleman หน่อยรองเท้าหนัง
เฮ้ย แบ
อืม
อะไรหน่อย
ทแมน
เสื้อเชิ้ตแบรนด์เนมเสื้ออะไรพวกนี้ คร่าวๆเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีเสื้อผ้าเด็กเดี๋ยวรอก่อน
อืม
เดี๋ยวมีเสื้อผ้าเด็ก
เพราะว่าเจ้าของร้านกำลังเป็นคุณพ่อนะคะ
เริ่มจะเป็นคุณพ่อแล้ว มีเสื้อผ้าเด็ก พวกนี้จะเป็นแบบ วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย
เฮ้ยหมวก
วันนี้วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย นี่เนี่ยพวกนี้นะเสื้อการ์ตูนเก่า เนี่ยเด็กๆเด็กๆรู้สมัยนี้จะเคยดูการ์ตูนตินตินอยู่เปล่า ตินติน
อืม
อ๋อดูดู
เคยดูกันไหม
เคยดูเคยดู
ตินตินผจญภัย
หาในป้ายยังห้อยอยู่เลย
เดสต็อกเลย
โอ้ดีเว้ย
ของมือหนึ่งในยุคนั้นที่ตกทอดมาถึงยุคนี้
อืม
มีหมดอย่างพวกนี้ก็เป็นแบบโซนเนี่ยแบรนด์เนมผู้หญิงพวกอะไร
ของเยอะต้องมารื้อแล้วอ่ะ
ใช่มันต้องมาลื้อ ของแบรนด์เนมมีของเก่า เสื้อไทยเก่า สมัยก่อนนี่เราต้องไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วนะพวกเสื้อพวกเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
เสื้อ
ไทย
เออ
ช้าง
แลนด์ไทยอะไรมาบุญครองอ่ะมาบุญครองก็เยอะ
เสื้อไทยแลนด์ อ่าฮะ
มาบุญครองยุคนั้นอ่ะ
พวกนี้จะเป็นเสื้อแปลกๆเนี่ยอย่างเงี้ย
หู
เสื้อสวนสยามทะเลกรุงเทพ
โคตรเก่าอ่ะเนี่ย เฮ้ยสวนสยามมันยังมีอยู่ปะวะ
เด็กยุคนี้จะเลือกสวนสยามไหมสวนสยามมีอยู่ นี่
มีอยู่อ่ะเออ
แดนผจญภัยไดโนเสาร์สวนสยามทะเลกรุงเทพ
ว้าว
หรือใครชอบสายธรรมะธรรมโมนี่ธรรมกายรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่เสื้อวัดธรรมกาย
มีเสื้อธรรมกายด้วย
อันนี้เสื้อสวนสยาม
ไม่ได้มีแค่ธรรมกายจัดทิงจามันก็มี
เออ โมลิสโต
นี่จานยาวแขวนนี่
เฮ้ยเน็ตแมร์
เออนี่ รุ่นใหญ่สุด
รุ่นใหญ่สุดใหญ่สุด
ไอ้
ยุคเรานี่ร้องเพลงได้นะ
ใช่ยกไว้ทุกคน
เราร้องเพลงได้นะ
เออ
ผมจะเปิดให้ออสโมโปรดักชั่นฟังนี่ออสโมเขาจะเต้นได้ไหมต้องสอนเขาเต้นนะโย
ช่วงนี้ออสโมชอบฟังเพลงเมทัล
เนี่ยเสื้อเนี่ยเสื้อวงเนี่ยปีแบบที่พวกนี้2000ต้นใช่ป่ะ
อันนี้ปี2000ต้นแต่พวกนี้ 90นี่90นี่2000ต้นอันนี้
2,000ต้น เอกเนี่ยเท่าไหร่บอกราคาได้ไหมเราก็ไปขายอะไร
rate อยู่ตัวนี้อยู่มัน 3,000 ไปปลาย
เฮ้ยราคาดีอยู่
หลังทัวร์นะเป็นเสื้อทัวร์มารีแมนสารปี2003
ไม่แพงนะ 2,300
เฮ้ยเรายกลงมาดูได้ไหม
ได้เดี๋ยวไปเอาที่สอยก่อนตัวเตี้ยพ่อค้าตัวเตี้ย
ไม่แพงไม่แพง ไม่แพงไม่แพงไม่แพง ผมว่า2,000ต้นมันก็
เราต้องดูแบบมีดีลงดี
เพราะว่าอย่าลืมว่า2003เนี่ยอีกปีเดียวก็วินเทจแล้วนะ ปีวินเทจนะ
ใช่เดี๋ยวนี้ 2,000ต้นมันเป็นวินเทจแล้ว
อีกปีเดียวเองมั้ง
อีกปีเดียววินเทจนะเพราะว่าที่มัน2022ใช่ไหมล่ะ
ใช่อีกปีเดียววินเทจนี่ก็เนี่ยเป็น
วินเทจแล้วนะ
นี่หลังเป็นตารางทัวร์
อืม
ไม่รู้มันอยู่รอใครอาจจะอยู่รอพี่ก็ได้ตัวเนี้ย
อ
เป็นตารางทัวร์แต่ตัวนี้สภาพมือสองนี่แหละ
ืม
เพราะว่ามองมานาน
ป้ายบินมีเฟดๆหน่อย
ใช่ดูจากนอกถุงก็รู้ว่าเฟด
แล้ว นี่ชอบเสื้อ
นี่ถุงขุ่นนะนี่ถุงขุ่น
นี่ชอบมากเลยสัตว์เนี่ยแต่ไม่ค่อยมีเสื้อ
ถุงขุ่น
เพราะว่าแบบอยากได้ดีๆไง
อ๋อเขาพลาดเลสพินเฟดๆตัวนั้นไปตัวแล้วไงเขาเล็งไว้ตั้งนานแล้วถามมาอีกทีตอนนั้นเขาไม่พร้อมถามมาอีกทีปุ๊บเฮ้ยผมพร้อมแล้วอยากได้เสื้อคุณอะผมขายไปแล้วออยไม่บอกก่อน
เออใช่ใช่เออ เออ นี่กร
อันนี้ deadstock เลยไม่เคยใช้งาน
เออกรก็ตอนนี้ก็มาแรงกระแสมาแรงอย่างเงี้ย90อย่างเงี้ยเสื้อวง90นี่ขายอะไร
90แล้ววินเทจแล้ว อันนี้ผมเปิดอยู่ 4,500 เพราะเป็น
4,500
deadstock นะคือไม่เคยใช้งานเลยแต่ว่าเราซักแล้วน้ำหนึ่ง
90 อืม
ไม่งั้นไม่ถ้าไม่ซักของใหม่มัน ปฏิกิริยาเคมีผ้ามันทำให้ผ้าเสียได้นะ
ผ้าตายผ้าตายผ้าตายเริ่มผ้าตายจะเหม็นด้วย
เดี๋ยวให้ผ้าตรงผ้าตายเนี่ยเดี๋ยวคุณพ่อเขาเสื้อเยอะอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยว
ผ้าตายก็ใส่กรอบ
เอาใส่กล่องเดียว
เสื้อเยอะทุกวันนี้ยังซื้อเสื้ออยู่เลย
ใส่ไม่ได้
ร้านพี่ฮาร์ดอะ
เอามันก็นะ
ปากผมมาพูดเกือบทุกคลิปอ่ะไม่ซื้อแล้ว
ซื้อเสื้อร้าน พี่ฮาร์ดไม่หยุดเลย
วันนี้ก็ทั่วไปวินเทจทั่วไปอันนี้แบบขายแฟชั่นทั่วไป ฮาร์ดร็อกคาเฟ่
เราจะมี
นี่ครับรัน DMC ก็มี
มีใครเป็นสายฟุตบอลไหม ไมเคิลโอเว่นเนี่ย
เนี่ย90นะเนี่ย
ใครลิเวอร์พูลไหม เพราะว่าแฟนแมนยูไม่ดูเลยเว้ยทีนี้คลิปนี้
อันนี้เสื้อเก่าอันนี้เสื้อเก่า
เออ
แฟนแมนยูไม่อยู่เลยเว้ย
โหไมเคิลโอเว่นนี่ชอบมากสมัย
เฮ้ยเสื้อเก่า
โอเว่นมาเล่นกระชับมิตรกับทีมไทยอ่ะ
นี่โอเว่นสปอนเซอร์คาวเบิร์ดอยู่เลย
หน้าแบบยังเด็กๆอยู่เลย
นี่ถ้าแฟนแมนยูเขาดูเขาจะลบคลิปนี้ไหมเนี่ยมีเสนอแต่
เนี่ยคิดก็มี
นี่ทั่วไป
เสื้อวงจะมีประมาณนี้
ของค่าหลากหลาย
เนี่ยเล็งมันสั่นไว้เลย แต่กรมันมาตอนนี้มันมานี่กรอ่ะ
ก่อนมามัน90เนี่ย นี่90เนี่ย
เนี่ยสุด
เนมหน่อย Supreme แล้วก็ deadstock เลยนะ ไม่เคยใช้งานเลย Supreme X Champion
อืม
แขวนไว้หน่อย
แล้วก็มาร้านนี้ก็สบายใจเรื่องหนึ่งคือ ของแท้หมดนะครับไม่มีของก๊อปนะครับ ของก๊อปไม่ค่อย
ของแท้มือสอง
ของก๊อปไม่ค่อยขายครับ
ก็ไม่ขาย
ถ้าเจอก๊อปมาก็บอกก๊อป
ใช่
แต่มันไม่ค่อยมีไง
ก็คัดมา
เขาคัดมาไม่ค่อยเจอ
ล้วนๆเลยจริงๆก็มีทุกอย่างราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะที่เราต้องถามนี่คือตัวที่แบบว่าเราได้มาแพงด้วยเราชอบมันด้วย
เออปน
แล้วแต่เล่น
แต่ราคา
ปนไม่ก็ปนปนไปถูกแพง
แต่เล่นได้พวกเสื้อวงเนี่ย
เพราะจริงๆราคามันตัวมันก็มีถูกๆมีอะไรเหมือนกันไม่ใช่แบบแพงหมด
เต้ มันตั้งไม่ได้แรง ไม่ได้แรงขนาดนั้น นี่เขาหมวกเยอะด้วย
เพราะมาชอบเก็บเสื้อแปลกๆไว้หมด
ชิมสัน
นี่แฮสก็มี แบทแมน
เดี๋ยวเนี่ยอย่างเด็กๆเด็กๆนี่น่าจะ เผื่อชอบเสื้อเด็กๆเด็กๆยุคเราญี่ปุ่นต้องเป็นอะไรนะ พวกบันไดนะพวกมาสค์ไรเดอร์พวกนี้
ใช่
อ๋อ
นะ
นี่ไงที่
เฮ้ย
ก็วันนั้นไงที่ไอ้นี่ไงที่
เอาแล้วไปเจอเสื้อเด็กมาเสื้อไฮออสโม
เสื้อเด็กเด็กเลยแบบเด็กเด็กเด็กทารกอะซื้อไปให้โม่ใส่ลายแบบเนี้ย ป้ายบันไดเหมือนกัน
ป้ายคอบันไดเหมือนกัน
เนี่ยไปของบันไดหมดเลย
ที่หาฟุกที่หาย
วันนี้ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วมันหลง
ไม่มีแล้วนะเนี่ยพวกมาสค์ไรเดอร์อะไรพวกเนี้ย
มาแค่นี้
อันนี้มัน ไล่เก็บซีรีส์ได้อยู่แค่3ตัวเนี่ย 14 15 16ไม่รู้ว่ายุคนี้เขายังมีดูอยู่ป่ะมาสค์ไรเดอร์
อืม ไซส์ S เดี๋ยวอันนี้ไว้ให้ออสโมโตก่อนนะ
โอ้ดูอยู่
มีดูอยู่ใช่ไหม
ดูมดใหม่มันมาแล้วมันมีมดตัวใหม่ทุกปี
เฮ้ยแต่เห็นพวกเล่นสายของเล่นเขาก็เล่นกันแพงกันนะบางตัว
ใช่ ใช่
มาสค์ไรเดอร์อ่ะ
เขาใส่กันไง
เพราะเดี๋ยวนี้มันไม่ได้มีแค่มดแดงมดเอ็กซ์นะ
ใช่มันมีรุ่นใหม่แล้ว
มีรุ่นใหม่หมดแล้วนะ
มันมดมันออกมาปีหนึ่งตัวใหม่ไงตัวใหม่มาปีหนึ่ง หาทอมแอนด์เจอรี่ไว้
นี่ลิขสิทธิ์แท้ Japan เลย
นี่น่าจะเป็น parody
คนทงคนทำตายหมดแล้วนะ
เออดี
ไงคะคุณ เห็นเสื้อผ้าไม่ได้เลยนะคะ
ชอบกอริลลา
อืม
เนี่ยแม่งเสียดายครับมันเล็กไปเท่านั้นเอง
นั่นเกมเก่า
นี่ไงไดโวโน่ เกมชัดๆเลย
เดียโบ
น่ะเกมเลยอ่ะ
คนนี้ก็เป็น อามานี่คนนี้ก็เป็นแบรนด์เนมเนี่ยพวกเสื้อเชิ้ต
นี่มันนี่
คนนี้ก็เกรด90เนี่ยเดี๋ยวพวกแบบเด็กก็ได้เด็กสเก็ต90ใส่คลุมลาย
อืม
ๆจริงๆมันไม่มีแนวทางนะใครชอบแต่งตัวเนี่ยอยากให้แบบเข้ามาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาเจอชิ้นเนี้ยชอบชิ้นเนี้ยชอบราคาแบบนี้แล้วแบบ
เออ
จับชิ้นนี้ไปใส่ชิ้นนั้นสนุกกว่านะ
mix and match ด้วยตัวเอง
เราไม่ค่อยแบบ
ที่นี่
เราไม่ค่อยอยากจะแนะนำว่าลูกค้าจะแต่งแนวนี้จะดีไม่ดีอย่างเงี้ย
ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวนี้แบบเรื่องการแต่งตัวแม่งก็เปิดกว้างแล้วผู้ชายยังใส่กระโปรงได้เลย
ใช่ถูกต้องลองมาไหมเราลองแต่งตัวบ้างไหม
เนี่ย accessory ตรงเนี้ยผู้ชายก็ใช้ได้ฮะลองปะล่ะ
มอง ลองไหม ลองให้ ออยใส่โป๊งไหม
ฮะป้าออสโมอยากลองใส่กระโปรงดูบ้างไหมคะ
ออสโมคงทำหน้าแบบโอ้โหป้า
ลองใส่สร้อยมุกให้ได้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่เป้ยังใส่ได้เลย
อืม
โอ้โหป้าโอ้โหป้า
สร้อยมุกชาแนลนะ
โคตรเหนียวเลย
อันนั้นมุกแท้นะ
ฮาเล่เว้ย
อันนั้นมุกแท้ๆเลย
เล่
พี่ซื้อให้หนูหน่อยดิ
ไม่ใช่ลูกปลัก
ลองคล้องคล้องดูไหม
ช่องติดมากมันไล่ตบให้หมดเลย
เฮ้ย อันนั้นว่าซีดี The Beatles นี่หว่าใช่ปะ
ใช่
เย้เค ใช่ด้วยเข้าไปดูดิ
ดูได้ดูได้ดูได้
ไอ้เป้ตบอันแรกไม่มีอะไรเลยถ้าตบอันแรกก็
เฮ้ยแต่ซีดี
อันนี้คืออะไรมีแต่กล่องเหรอ
ก็แผ่นเปิดอยู่
อ๋อ แต่ก็ว่าอยู่
เดี๋ยวนี้ร้านอยากจะไม่เปิด YouTube ฟังอยากอนาล็อกแบบฟังซีดีหน่อยทันสมัยขึ้นมาหน่อย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอันนี้อะไร อันนี้ดูคุ้นๆปะ
ตอนแรกจะฟังแผ่นเสียงนะแต่ว่าเรายังงบไม่พอเล่นแผ่นเสียง
อันนี้คุ้นๆปะ
เลยเอาขนซีดีที่บ้านเก่าๆมาเปิดฟังก่อน
ออนโมอยู่ทุกที่นะคะ
อันไหนเอ่ย
เนี่ยซีดีอะ
เอาไว้เปิดฟังแต่ถ้าใครอยากซื้อก็ขายให้นะ
เพราะว่าโมชอบ
ได้เนี่ย
โอเอซิส
อันนี้ Oasis อันนี้ไม่นี่สายพังหน่อย NoFX นี่ Iron Maiden นี่ของแท้รุ่นเก่าๆเลยเนี่ยคีด
อืม
นี่ Guns N' Roses
ไอ้รอดนี่มันปกสวยไอ้รอดนี่มันปกสวยไปหมดเลยนะ
ว้าว
โปรสวยนะรอบโปรสวยนะ
ไม่น่าเสื้อมันถึงแบบว่า
เสื้อถึงในฮิตไง
เนี่ยอัลบั้มเนี้ยเสื้อวินเทจโคตรแพงเลย
อืม แพงเออบาเกตตี้ไม่ใช่ไฟ แพงแพงแพงจัดเลย
นี่ Pearl Jam นี่ Radiohead
คือไม่ได้ขายเปิดฟังแต่ถ้าใครสนใจก็
นี่วินเทจไทยเจ้าของร้านชื่อชาตรี
ลองคุยกับเจ้าของได้นะ
ใช่
<laughs> เริ่มแผ่นชาตรีมาฟัง นี่เด็กรุ่นใหม่ๆยังเคยเห็นเสื้อ ยุคนี้เขาอะไรนะฮิตเสื้อ OVP ใช่ป่ะนี่ OVP ตรงยุคเลยนะ
ใช่ เฮ้ยมี
นี่ Body Glove US ตรงยุคเลยนะ
เฮ้ย
อืม
บอดี้โกฟอะ นี่มีทุกสีเลยนะ
เราแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเรา เสื้อสมัยก่อนเสื้อกีฬาเซิร์ฟนะ
ใช่พอไม่ยังตึงอยู่เลย
หนาๆแต่ลายเขาสวยนะเขามีเสน่ห์ของเขานะเสื้อพวกนี้แต่ก่อน จะพูดอะไรให้ดูเนี่ย
อย่าลืมมาเที่ยวกันนะทุกคนตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์นะ
แล้วสายแบบ
ช่วยมาเที่ยวกันหน่อย
ใช่
จริงมีหมดนะ
<laughs> เงียบเหงาเหลือเกิน
เนี่ยใครที่สายแบบ street sneaker แบบ
เออเนี่ย
high-end เนี่ย ดีไซเนอร์ตายไปด้วย
อืม
เออ
คู่นี้ที่ถ้ามีกล่องพร้อมๆนี่30 กว่า K นะแต่นี่เราสภาพเรานั่นมานี่ก็
อืม
แต่ก็สภาพดีอยู่นะภายนอก
สภาพดีสภาพดีถ้าอยู่เต็มนี้ กล่องไม่มีอุปกรณ์ไม่ครบยังไงก็ยังหมื่นปลายอยู่
เอออะไร
9 ครึ่ง
โอ้
โหใส่ไม่ได้
รอดตัวไป
แหมทำเหมือนซื้อใส่อะปกติใส่รองเท้าแตะ
เนี่ย 9 ครึ่งถึง 10อยู่แค่นั้นแหละ
เออมันปัญหา ก็ตั้งแต่มาเหยียบรถไฟเนี่ยกลายเป็นไม่ใส่แตะตลอดเลยรองเท้าซื้อไปตั้งเยอะไม่ใส่
Nike X Off-White Dickies Blazer เราเดินเยอะไงเราเดินเยอะ
เออมันกลายเป็นว่าใส่แตะแบบไม่เหมือนกับว่างั้นมันร้อนอ่ะ
เราเดินเยอะ เข้าใจ
เออมันกลายเป็นใส่แตะแล้วชินไปเลย
ยินดีครับเนี่ยชอบจริงๆจริงๆเนี่ย
อันนั้นตุ๊กตามิสเตอร์บีน
ใครชอบแต่งตัวใครชอบอะไรก็มาได้นะ
อืม
อืม
ไม่ได้เฉพาะร้านผมนะร้านอื่นมีอีกเยอะแยะเลยนะ
มีเยอะ รถไฟเนี่ยมันแหล่ง
คือแบบ
เด็กแนวอยู่แล้ว
ของบางร้านที่เด็ดกว่าร้านผมก็มีอีกเลยนี่ผมก็แบบ
บรรยากาศบรรยากาศ
มีอยู่เท่านี้มีกำลังอวดอยู่เท่านี้
จริงๆไอ้ตลาดรถไฟคนมาเดินเยอะแล้วล่ะแต่ว่าเหมือนคนเดินมาไม่ค่อยถึงตรงนี้ปะ
เสื้อ GDC เสื้อแบบผ้าถักไง ยุคเก่าแขนยาวที่เราใส่เป็นเสื้อผ้าถัก
เป็นเสื้อไหมพรม
ที่สมัยก่อนเขาจะใส่กันแบบลายผ้าแบบนี้นะ
เหมาะกับอากาศบ้านเรา
ใช่
มากเลย
ใส่เลย
เนี่ยใส่แล้วชื่นใจนะ
ใช่
เย็นเจี๊ยบเลยพอเปียกเปียกเย็นเจี๊ยบเลยเปียก
ลมพัดปุ๊บว่าหนาวเลย
ไม่หาเท่ด้วยหลัก
ว้าว
เฮ้ยเดี๋ยว
ตัวเล็กเชีย
ตัวมันเล็ก
ไม่ได้มีแค่นี้ นี่ ไหนๆออสโมโปรดักชั่นมาเยือนเรามีของฝากให้ออสโมดีกว่า ไม่ฝากกับพ่อแม่เขาหรอกให้ออสโมดีกว่า
ใช่
เป็นเอี้ยมเป็นเอี้ยมไปให้ลูกใส่นะไปใส่เองนะเราใส่ไม่
รถ
นี่เดี๋ยวฟ้าวบอกแล้วระดับ
ได้นะขาดนะ นี่เราต้อง
พ่อค้าที่ขายแบรนด์เนมมือสองนะครับ
เขาเรียกว่าอะไรเด็กเด็กแบรนด์เนมเด็ก high-end
อืม
เบอร์เบอรี่
นี่ไปให้ลูกใส่นะ
ไอโม่ ได้ของเยอะมากเลยเนี่ย
ต้องไปซื้อต้องไปซื้อเสื้อเบอร์เบอรี่เด็กละ <laughs> ใส่คู่กับสาย
<laughs>
นี่ครับเบอร์เบอรี่นะฮะเบอร์เบอรี่
เนี่ยไปให้เอาไปให้ลูกไปให้ลูก
แท้ของแท้
เออ
แท้อยู่แล้วแหละ
เนี่ยไปให้ลูก แต่ว่าพ่อแอบมาใส่เองตึง
มีโปโลอยู่ตัวเดียว
ไม่น่าจะได้น่าจะได้แค่คอ
เบอร์เบอรี่นี้มีทั้งบ้านที่มีเสื้อโปโลตัวเดียวแล้วก็ไม่เคยใส่
<laughs> วันนี้ขายไปหมดแล้วส่วนมากก็จะเหลือใช่ไหมเนี่ยพวกโปโลเก่าๆอย่างเงี้ยเนี่ย
ไม่ถ้าสีอย่างเงี้ยใส่อยู่
อืม
นี่พี่แฟนพี่เขาซื้อมาให้นานแล้ว ซื้อมาให้จากเขาซื้อมาจากฮ่องกง
เป็นลายสกอตเหรอ
ไม่ใช่เป็นสกอตคอแบบนี้แหละเสื้อสีฟ้า
อ๋อ
มาเอี่ยมซื้อมา 8,000 ได้มั้ง
มันราคามานั้น
7-8,000 น่ะ
มือสองมันก็
แล้วโอ้โหสีฟ้า
มือสองก็ยังเป็นอยู่ในหลักพันอยู่นะมือสอง
7-8,000 น่ะ สีฟ้าแบบฟ้าแป๊ดเลยอ่ะ
เสื้อดำ
ออสโมได้ของแล้ว
เอาหมดได้ของแล้วมารอบนี้พ่อไม่ได้ลูกได้ว่ะ
ใช่ บาร์บี้
เบตตี้บุ๊กอันนี้ก็ลิขสิทธิ์แท้เหมือนกัน นี่ไม่ใช่มีแค่แบบนี่บาร์บี้ผมมีเป็นเซตเลยนะผมมีเสื้อบาร์บี้แท้ด้วยนะ
โห
นี่ถ้าหากระโปรงตัวหนึ่งใส่ชมพู
อืม อืม
ใส่กับเสื้อบาร์บี้นะเนี่ย เนี่ยผมจะชอบแอบไว้ ไม่ใช่คนจีนก็รื้อได้
อืม
<laughs> รื้อได้รื้อได้
ผมเตรียมหาเอฟเฟกต์ใส่อีกแหละ
<laughs> นี่อันนี้ deadstock เลย รุ่นเก่าป้ายห้อย
โอ้ย
มีกระเป๋าด้วย
อืม
โดนัลดัก
ใครหานะครับสวยอันนี้สวยสวยสวย
นี่ Make in UK นะ ของอังกฤษ
สวยสวยนะครับ
เนี่ย
ป้ายยังห้อยอยู่เลย
Tom and Jerry เนี่ย เบื่อเบื่อด้านนี้ใช่ป่ะ
อืม
ก็พลิกกลับมาใส่เป็นด้านนี้ได้นี่
เออ
เออ
นะสีสันสวยงาม ซื้อใบหนึ่งเหมือนได้ใส่สองใบ
ใช่ เนี่ย เหมาะกับเก็บสะสมอะเอาบอกเลยใบเนี้ย เพราะเคยตอนเด็กพี่ก็เคยเห็นอยู่นะอันเนี้ยแต่เด็กมากเลยนะ
เออมันต้องแบบไว้เด็ก
ต้องเด็กเด็กมากเลยเห็นอันเนี้ยรู้จำหน้านูนๆอยู่นะ
นี่ยุคก่อนแดกแรงเขาเลยปีกเดียวไม่อยู่ไง
เออ
ยุคก่อนแดกแรงปีกเดียวไม่อยู่คุณพ่อลองใส่ได้นะ
เฮ้ยทำไมมันคุ้นๆจังวะ
โมปีคู่โมปีคู่
เออเท่ดิ
ไหนลองใส่ดิไปเลย อาราเล่
<laughs> น่าเจียมเจียมเชียว
เออเฟี้ยวดิ
อันนี้ไม่ได้แบบไม่ได้ตัดต่อนะ original มาแบบนี้นะ
เนี่ยนี่มา
เออ
ไม่ใช่สองใบนะบอกก่อน
เออนี่ใบเดียวนะใบเดียว
เฮ้ยทำไมเขาทำหมวกไปคู่กันวะเขาใส่ทำไมกันแล้วมันก็บังข้างๆมันไม่
มันต้องมีคนใส่
รีวายก็ยังมี เนี่ยสายเดินป่ายังมีหมดเลย North Pole North Face ผมมีให้เลือกหมดแหละถ้าคุณจะรื้อนะ
อือหือ
ถ้าอยากแบบกินกาแฟหรูๆมานี่คุณพ่อเขาเคยไปแซวอยู่นะ
โอ้
กินกาแฟแบบ ใส่โรเล็กแล้วก็ช้อนโรเล็กอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่กินกาแฟอะไรเน็ตกาแฟ
อืม
ซองละ6 บาท
กินวันนะก็เอาเงินไปซื้อช้อนหมดแล้วไง
ถ้าพี่เป้บอกอีกทีว่าร้านอยู่ตรงไหนนะ
ร้านอยู่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ครับผมอยู่โซนด้านหลังสุดเลยเป็นโซนโกดัง
อืม
โซนโกดังมันจะมีแบ่งเป็นทั้งหมด3ซอยแต่ร้านผมจะอยู่พิกัดโกดัง3ห้องที่5
โกดัง3ห้องที่5นะเดี๋ยวจะให้ดูนอกร้าน
ใช่โกดัง 3ห้องที่ 5
อยู่ข้างๆร้านเนี่ยร้านอินไทยนั่นเอง
ใช่เนี่ยครับบรรยากาศในซอยก็ประมาณเนี้ย มีร้านขายเสื้อเชิ้ตมี ร้านสัก ร้านขายกระเป๋าอย่างเงี้ยส่วนร้านผมก็อยู่ระหว่างกลาง
เออ
บรรยากาศหน้าร้านประมาณนี้
ไม่มีชื่อร้านนะทุกคนเดินคำมา
ยังไม่มีชื่อร้าน แต่ว่า
จำหน้าพ่อค้าเอานะจะยืนอยู่หน้าร้านแต่งตัวจัด
จำไว้ว่าโกดัง3ห้อง5แล้วก็ทางเข้าโกดังเนี่ยจะเป็นขายกระปุกออมสินมีต้นไม้
ใช่
ติดกับร้านที่ขายเสื้อผ้าเกาหลีอ่ะ
เดินเข้ามาอยู่ต้นซอยเลยเจอต้นไม้เนี่ยเจอร้านผมเลย
สีขาวๆเลย
ร้านเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยมาเดือนหน้าก็ครบ3 ปีแล้วแต่ว่าตามจริงอ่ะอยู่ข้างหลังตรงนู้นมาก่อน ค่อยมาอยู่ตรงนี้
อืม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศร้านก่อนนะ ถ่ายจากข้างนอกมาเลยว่ะ
เดี๋ยว
อันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปดูที่ร้านก่อน เห็นพี่บอกแล้วว่าเขาไม่กล้า
นี่
อันนี้ คุณดูบอกแล้วว่าพี่เขาเขินกล้อง
แนวแบบว่าแนวแบบวัยรุ่นอเมริกัน
ใช่อันนี้เป็นร้านพี่ที่รู้จัก
วัยรุ่นอเมริกัน
ตอนเรียนนะเมื่อก่อนพี่เขาขายของออนไลน์เว้ย
Spicy Girl
สมัยโมเรียนมรังสิตอะย้อนกลับไปประมาณ10
เนี่ย Spice Girl
ปีที่แล้ว แล้วตอนนี้เขา
สาวก Spice Girl แน่เลยเนี่ย Spice Girl หมดเลยเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
ใช่ เป็นแนวแบบ วินเทจแบบ เขาเรียกอะไรวะ
เป็นแบบเขาเรียกว่า feel แบบเด็กเด็ก high school แบบต่างประเทศ
เออ
มันจะมีแบบนี้แหละสีจะเป็นแบบเนี้ยสีแบบ ชมพูชมพู
เป็นเสื้อผ้าผู้หญิงอะ
อืม
ผู้หญิงเลย ตัวเล็กด้วย มีกางเกงยีนนะ อันนี้ ตุ๊กตาอันนี้ขายหรือเปล่า กระเป๋านะ
ไม่ใช่จีบงชี่ยังมีเลย
เออ นี่ไง ร้านนี้อยู่เยื้องๆกับร้านพี่เป้นะ
เรียงกันพาด้า
มีราคาติดอันนี้ขาย120 บาทเองอะ แต่อันนี้ไม่มีราคาอันนี้น่าจะไม่ใช่120
สับดู
แบบยุค น่าจะเกิดไม่90หรอก80
ประมาณเสื้อ80 90นะครับ เนี่ยเจ้าของร้านเป็นสาวกแน่นอนเนี่ย
แต่เจ้าของร้านเขินกล้องนะ
ใช่
จริงๆของมันเต็มกว่านี้นะแต่ว่าพี่เขาบอกว่า ยังไม่ได้ลงของดูพรมดูพรม
อือหือหน้าบู้เฉียวไปเหยียบของเขาซะยับเลย
โอ้ย เหยียบ นี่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 ดู
อืม
เฮ้ย
เนี่ยตัวจริงเนี่ยแฟนพันธุ์แท้เลยเนี่ย
ดูอันนี้ดิ เออ
แล้ว ชอบตรงหาของมาได้ด้วยนะ เห็นไหม
เออเออเออ ดูเสื้อคลุมลายอะไร ลายเสือดาว
กล้องฟิล์ม
กล้อง
มี MCM อยู่ข้างใน
ของก็มีโล่งๆนะคือพี่เขาไม่ลงเขาจะลงอาทิตย์หน้านะ อื้อหือ จริง
ประมาณนี้นะครับร้านนี้
จริงๆอะถ้าในโซนนี้ก็ของวินเทจหลายๆร้านน่าสนใจเยอะนะ เจ้าของร้านนั่งอยู่ข้างนอกนะ
เดินออกไปเลย ฮัลโหลเชื่อพี่ดิ
พี่อะไรพี่ไปถามสิ
เอาก็เธอเป็นเพื่อนเขา
ร้านนี้อยู่เยื้องๆกับร้านพี่เป้อยู่ฝั่งนู้น เดินเข้ามาร้านสีม่วงๆเข้ามาอุดหนุนหน่อยนะอันนี้เป็น พี่ที่รู้จัก